อืม ไปที่เพลงต่อเลยตัว
คำว่าฮักปั้นมาด้วยใจ บ่ต้องใส่ดินเหนียวปั้นต่อ ดึกทิ่มเข้าป่าและเอามาแช่น้ำเอาตีนย่ำจน จนสำปอ มุนอุ้ยปุยจนบ่มีหม้องติ ยังมีหน้ามาสัญญาลมลม กลับมาคืนดี เพียงแค่มาเชยชม ของตายสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ซั้นบ่ โอ้ยน้อให้มาคือต่อตั้งให้ความหวังมื้อละน้อย แล้วมาปะถิ้มไว้ให้หายจ้อยบ่ตาวคืน โอ้ยน้อใจสะอื้นคืนขมหนีบ่มุมก้มบ่หวิดฝากชีวิตไว้ผิดคนรู้ตนชาติเจ้าของเด้ โอ้ยน้อ หนีบ่มุมตัดเขาบ่ขาด จากว่าเป็นญาติปางใด ฮู้อยู่ว่าเขาบ่ได้จริงใจก็ตั้งหน้าตั้งตาอภัย หนีทุกเทื่อก็ใจอ่อนทุกครั้งจักว่าเป็นหยัง มาสู่ตาย โอ้ยน้อเอา มื้อละน้อยแล้วมาปะถิ้มไว้ให้หายจ้อยบ่ตาวคืน โอ้ยน้อใจสะอื้นคืนขมหนีบ่มุมฝากชีฝากชีวิตไว้ผิดคนรู้ตนชาติเจ้าของเด้ โอ้ยน้อ หนีบ่มุมตัดเขาบ่ขาด จากว่าเป็นญาติปางใด ฮู้อยู่ว่าเขาบ่ได้จริงใจก็ตั้งหน้าตั้งตาอภัย หนีทุกเทื่อก็ใจอ่อนทุกครั้งจักว่าเป็นหยัง มาสู่ตาย
ครับ เดี๋ยวไปหัดก่อนนะครับเนาะเพลงนี้บ่ปานใดครับยัง ยังบ่ทันร้องทันใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ลาไปในคลิปนี้นะครับเนาะ ซายคาเล็คคอร์ดนะครับเนาะนี่ลาไปชาลีนะครับเนาะก็ สวัสดีครับ